กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง แดนอีสาน Channel ครับผม กับบรรยากาศครับผม บรรยากาศยาม บ่ายสองบ่ายสามมื้อนี้เลขออกเลยพี่น้อง เลขออกได้นี่มื้อนี้ บ่ฮู้ออกตัวใดยินเราบอกว่าสามสามมาสั่น สามสามสามสองแค่นั้นเองครับผม แต่ผมบ่ได้ซื้อครับผม ผมบ่มัก ก็ประมาณนี้แหละครับผม อู้อากาศร้อนชิบหายเลยบ่อยากเว้าเลย ทำไมมันร้อนอย่างนี้มึงอะ อากาศก็ประมาณนี้นะครับอยู่บ้าน บ้านก็ว่าบ่ได้สำบายแล้วครับผม ถ้าสำบายคือคนนอนอยู่ซื่อๆล่ะครับ ก็สิว่าจะไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ล่ะครับ พี่น้องก็เฮ็ดหยังปั๊บย่างเข้าตลาดปึ๊บ เราย่างกลับมาบ่ได้ได้ย่างไปหน้าอย่างเดียวครับ ก็เลยต้อง เบิ่งครับผม